ใหม่ล่าสุดครับโมเดล 13 ข้อต่อตัวนี้เป็นกะโหลก ต้อนรับฮาโลวีนครับ ซึ่งอันเนี้ยดูดีๆนะครับมันเป็นพลาสติกแต่ก่อนอันนี้มันจะเป็นพิมพ์3มิติใช่ไหมหล่นแตกอะไรอย่างเงี้ยเป็นเส้นๆอันนี้เป็นพิมพ์พลาสติกเป็นรูปแบบนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นมั่นใจเรื่องความแข็งแรงได้แน่นอนแถมตัวนี้เป็นพวงกุญแจด้วยเมื่อใช้เสร็จปุ๊บติดพวงกุญแจห้อยกระเป๋าได้อย่างเทพเลยครับมาเรามาต่อกันเลยดีกว่า นี่มีคนบอกว่าถ้าอยากเท่ให้ลองบน cutting mat ครับดูโปรขึ้นมาทันที <laughs> ประมาณนั้นนะครับมาดูกันครับนี่มีคู่มือให้ครับต่อเป็นแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับอาจจะมีขั้นตอนเราเริ่มจากเนี่ยไล่มาเลยก็ได้ head body ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วค่อยมาประกอบผสมกันอย่างนี้นะครับทีนี้ครับ นี่มีพวงกุญแจด้วยผมบอกไปนะครับเพราะฉะนั้นก็พอใช้เสร็จปุ๊บ ไปแขวนได้นี่เราเริ่มกันที่ body ก่อนเลยนะครับอุ้ย body ต้องติดพวงกุญแจที่นี่เลยเหรอครับเนี่ยเอาแกะก่อนเลยแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวเมื่อเผื่อใส่ที่หลังใส่ไม่ได้อะไรอย่างนี้นะครับพวงกุญแจมาถึงเริ่มก่อนเลยโอ้โหสุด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  พวงกุญแจไว้ปุ๊บนะครับซี่โครงหน้าซี่โครงหลัง เอ้ย4กับ8เอ๊ะ นี่เหรอใช่ป่ะ อ๋อนี่ที่เราติดกับ ตรงซี่โครงอย่างนี้ไปเลยครับพวงกุญแจโอ้โห ง่ายด้วยครับแกะแบบดึงได้เลยกึบกึบกึบนะครับไหนหน้าไหนหลัง นี่ซี่โครงหน้าใช่ป่ะมันจะมีช่องสำหรับเสียบใส่อย่างนี้อยู่น่าจะให้เข้ากันอย่างนี้พอดีโอเคใช่เราเข้ากันแบบนี้นี่ซี่โครงหน้าส่วนตัวพวงกุญแจที่ดูรูปนะครับเขาติดกับตรงนี้เรียกว่าอะไรไหปลาร้าไหมกระดูกไหปลาร้าแล้วกัน ไหปลาร้าหลังเหรอ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันก็เขาติดกันอย่างนั้นเราก็ติดตามเขาไปนะครับ นี่จึกจึก แล้วก็บิดเข้าไป โอ้ยแข็งอยู่นะ แสดงว่าถ้าเกิดว่าใส่ดีๆน่าจะหลุดยากอยู่หรือเปล่าไม่รู้โอเคเรียบร้อยนี่คือพร้อมแขวนแล้วออกมาถึงพร้อมแขวนก่อนเลยนะครับ ต่อไปครับส่วนล่างส่วนเอวอยู่ไหนเอวไฮดาเอวไฮดา รู้จักใช่ไหม <laughs> ถ้ารู้จักนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับผ่านหน้ามาอย่างนี้นะ ปึ๊บ เฮ้ยไม่เข้าต้องกดไงอ่ะ ต้องกดแบบไหนเนี่ยไม่กล้ากดแรงเดี๋ยว ก็โอ้อ๋อมันแบบมันเป็นตัวเรียกว่าอะไรนะที่แน่นคือกดแบบกดแก๊ปแน่นเลยนะครับต้องกดเข้าแน่นๆเพราะฉะนั้นระวังเรื่องการแตกนิดนึงกดเข้าแน่นอย่างนี้บางทีเราไม่ได้เราไปฝืนมันแตกนะครับแต่ข้อดีก็คือมันจะแข็งแรงแน่นอนอย่างนี้ขยับได้ปะเฮ้ยขยับได้เฮ้ยโอเคเลยแน่นแต่ยังขยับได้อยู่ประมาณนั้นนะครับไปต่อครับตัวเสร็จแล้วแค่นี้เลย <laughs> เพราะว่ามันเป็นหัวกะโหลกไงมันเป็นโครงกระดูกมันไม่ต้องมีอะไรเยอะเนาะ เฮ้ยทำไมติดหัวเป็นงี้เหรอ เฮ้ยไม่ใช่ดิ เอ้ยไม่ใช่นี่หัวไม้เท้าไม่ใช่ อ๋อมีไม้เท้าด้วยอ๋อไม้เท้ากะโหลกไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หาหัวที่เป็นหัวกะโหลกดีดีอยู่นี่ เอาหลอนแล้วครับผม นี่หัวหน้ากับหัวหลัง เอ้ยหัวหน้ามีอะไรติดเพิ่มเดี๋ยวก่อนนะนี่ดูรูปตรงนี้นะครับเห็นไหมที่หัว18กับ17เอา17โอ้เขามีรูปบอกผมก็ไม่ดูรูปอะไรมั่งเลย18ก็คือหัวเมื่อกี้กับ17 17คือตัวนี้นี่ตัวนี้ โอ้ยอย่างนี้ก็ง่ายดิครับเฮ้ยอย่างนี้ไม่ท้าทายเลยอ่ะอย่างนี้มันให้เด็กอนุบาลต่อ <laughs> อ๋อกรามนี่เอง ที่แท้ก็เป็นกรามนะครับต้องใส่กรามไว้ก่อนเฮ้ยแล้วใส่ไงใส่ไว้เฉยๆเลยเหรอ อ๋อเหมือนใส่ไว้เฉยๆครับน่าจะเอาไว้สำหรับเปิดปิดปากได้นะ เพราะฉะนั้นพอใส่กรามเสร็จแล้วก็ติดนี่เข้าไปอึ๊บอึ๊บ อึ๊บ นี่ อึ๊บเอ้ยกดไม่เข้าอึ๊บกดให้เข้าดังแก๊ปนี่กรามจะได้ขยับได้ แจ๋วจังทำดีเนาะทำดีโอเคหัวแล้วก็เอาหัวใส่ลงไปเลยนะครับซึ่งตอนกดเหมือนเดิมมันอาจจะแน่นนิดนึงต้องใช้ความสามารถและทักษะขั้นสูงทักษะของการกดเข้าไปแบบอย่างนี้ <laughs> เฮ้ยนี่หัวใส่ไม่ยากเท่าไหร่โอเคเสร็จครึ่งตัวแล้วว่ะเฮ้ยง่ายเกินแม่อย่างนี้แป๊บเดียวเสร็จแน่นอนครับอันนี้พวกอาวุธต่างๆนะอ่ะไปต่อครับขั้นตอนที่5ครับพวกขาเราเอาขาสองข้างก็เหมือนกันสองข้างโป๊ะโป๊ะโป๊ะนะครับ12 15ผมจะมาแสดงว่าข้างไหนก็ได้อันนี้ไม่มีปัญหาใช่ไหม12 15ไหนเท้าโอ้นี่เท้าเฮ้ยเท้าอย่างกับเหมือนเท้าสัตว์เลยทำไมสี่ขาเฮ้ยนี่คนจริงปะเนี่ย เอ๊ถ้าเป็นกระโหลกคนโครงกระดูกคนเท้ามันต้อง5สิทำไมนี่เท้าเป็น4 12ก็คือชิ้นใหญ่ใช่ไหม12แล้วก็15 12กับ15คือชิ้นนี้กับชิ้นนี้นะครับ เฮ้ยเจ๋งจังมีบอกอย่างนี้ชัดเจนง่ายเลยมีตัวเลขบอกป่ะ ตัวเลขตรงนี้ไม่ได้มีบอกมีบอกบางส่วนบางท่อนแต่ก็ดูตามรูปได้ง่ายๆนะครับ12กับ15ตัวตุ่มลงล่าง ใส่เข้าแนวไหนกันหรือว่ามันยังไงก็ได้ ไม่รู้ใส่ไปน่าจะหมุนได้มั้งอ๋ออย่างนี้แหละใช่ป่ะ ถูกป่ะ กระดูกคนเป็นยังไงเนี่ยอย่างนี้แหละ <laughs> กระดูกตรงเข้าไปตรงเข้าไปอย่างนี้ นะ จริงเหรอคนมันต้องขามันต้องแบบขยับยังไงได้เนี่ยอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะรูปตัวอย่างที่เสร็จ ก็อย่างนี้นี่ อ่ะไม่รู้เหมือนกันลองดูขาเอ้ยเอาติดไงอ่ะ อ๋อต้องมีตัวต่อเพิ่มนิดหนึ่งนะครับสำหรับขานี่คือตัวที่19คือตัวนี้เราใส่ตัวนี้เข้าไป อันนี้อารมณ์เหมือนมาต่อให้ดูเลยอ่ะเหมือนแบบอ่ะเราเพื่อนกันเราเพื่อนกันเราต่อให้ดูต่อให้เพื่อนดู <laughs> ติดเข้าไปที่ขาปั๊บ ติดเข้าไปที่ขาเลย ไม่ยากตัวนี้ไม่ยากนะครับผมเชื่อว่าทุกคนซื้อไปสามารถต่อได้เองอย่างแน่นอนไม่มีปัญหาบอกเลย กดไป เนี่ยเดี๋ยวเรื่องเดียวคือระวังเวลากดตรงนี้ที่ผมบอกไป แล้วก็ดูเท้าซ้ายเท้าขวาใช่ไหม เท้ารูปร่างที่ถูกต้องมันควรต้องเป็นอย่างนี้ใช่ไหมหรือถ้าเกิดใครอยากจะฉีกแหวกแนวจะไม่ใส่อย่างนี้ก็ได้นะจะใส่แนวอื่นอะไรก็ได้แล้วแต่ไม่มีปัญหา อันนี้มันฟรีอยู่แล้วมันแล้วแต่เราต้องการได้ เลย โอเคป้าต่อไปที่แขนครับก็เป็นส่วนเล็กๆที่เหลือนั่นแหละเนี่ยกระดูกเล็กๆกระดูกเล็กๆกระดูกเล็กๆใช่ไหมแล้วก็มือ ปึ้งจบมือมี2แบบกำกับแบถ้ากำก็บางทีไว้ถืออาวุธต่างๆนั่นเองนะครับงั้นก็กำสองข้างไว้เลยดีกว่าผมต้องถืออาวุธไม่งั้นอย่างจาบนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะเอาไปแขวนเป็นพวงกุญแจแนะนำให้ถอดอาวุธออกเพราะว่า อาวุธหล่นแน่นอนบอกเลยนะครับโอเค5กับ10เอาเฮ้ยมันต่างกันเหรอเนี่ย งามไส้เอาผมไม่ได้ดูด้วย <laughs> 5กับ10ไหนดูที ฮึบมีช่องว่างช่องว่างตัวนี้อยู่ ข้างบนปะเนี่ยอ้าวงานงอกผมลืมดูอะเครือ5กับ10โอเคตัวช่องว่างคือ5กับ10 5บน10ล่างนะครับตัวที่มีรูอยู่บนตัวที่ไม่มีรูอยู่ล่าง เกือบวูบไปผมเกือบวูบอ่ะ <laughs> มีรูอยู่บนไม่มีรูอยู่ล่าง โอเค แล้วก็ใส่มือแน่นอนว่ากำสองข้างครับผม เอาเข้าไป แล้วก็กดเข้าไปที่ตัวได้ เลย อีกข้างหนึ่งก็กดเข้าไป อ๋อคือมันก็หมุนได้คือเราติดยังไงก็ตามเดี๋ยวสุดท้ายมันก็หมุนได้อยู่ดีเหมือนคนจริงบิดแขนขาได้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ โอ้ เฮ้ย เสร็จแล้วเหรอเฮ้ยเสร็จแล้ว เท่านี้เลยครับอู้ว้าว นี่มาดู นี่หน้าตาเขาเป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆดูเวลาในวิดีโอก็ได้ครับประมาณ8นาทีช่วงต้นผมพูดไปก็ประมาณ1นาทีแหละช่วงนี้ผมต่อใช้เวลาประมาณ7นาทีเท่านั้นนะครับซึ่งคือผมต่อไปพูดไปด้วยอะถ้าเกิดว่าผมไม่ได้พูดผมว่าไม่เกิน5นาทีน่าจะเสร็จประมาณนั้นนะครับเฮ้ยเท่ เฮ้ยโอ้โหน่าสะสมจังน่าจะต้องมีหลายสีนะครับใส่อาวุธเข้าไปขวานหนึ่งอ่ะอีกข้าง โอ้ก็เนี่ยแหละก็กระโหลกเนี่ยแหละอย่างจ้าบเลยปรับ นี่ ฮัทชอเฮ้ยแล้วแข็งแรงด้วยนะชอบ อาวุธเพิ่มเติมนี่เป็นเรียกว่าอะไรนะขวานเหมือนขวานมีปีกนะครับแล้วก็จะมีเหมือนบูทเลียเรียกว่าอะไรกระบองคู่ เขาเรียกอย่างนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแล้วก็มือที่เป็นรูปแบเผื่อบางทีเราจะไม่ใส่ของอะไรอย่างเงี้ยนี่กระบองคู่ เอ้ยแจ๋วกระบองคู่มือเสร็จจบโอ้โหอย่างเท่ง่ายด้วยนะครับโอ้สุดยอด อยากเล่นบ้างใช่ไหมครับ สินค้าผมแท็กไว้ให้ใน YouTube Shopping ที่มันจะเด้งขึ้นมาหรือลิงก์ใต้วิดีโอหลายแพลตฟอร์มแล้วกันนะครับแน่นอนครับมันมีหลายสี จัดเลยชอบสีไหนผมเลือกสีขาวมาเพราะกะโหลกพื้นฐานมันสีขาวไงก็เลยแบบตัดสีขาวมาเลยง่ายๆแล้วกันนะครับได้เป็นแบบนี้เท่ระเบิดระเบ้อไปเลยโอ้โห ก็เอาไปสะสมได้นะครับเฮ้ยไม่มีที่แล้วทำไงดีผมควรต้องไว้ตรงไหนดีนะครับที่ตรงนี้เต็มที่บนนู่นก็เต็มที่ตรงนี้ก็เต็มเฮ้ยอ้าวเต็มหมดทุกตรงงามไส้ ต้องหาที่แทรกสักตรงแหละไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยหากันละกันนะครับนี่ โมเดล 13 ข้อต่อ โครงกระดูกโอ้โห จ้าบเวอร์วู้